Morning Call Podcast กับเก่งสิทธิพงศ์สิริมาศเกษม
ในช่วงชีวิตหนึ่งนะฮะของการทำงานหรือการใช้ชีวิตนะฮะคุณอาจจะมีโอกาสที่จะต้องได้เลือก ผู้นำนะฮะหรือที่เขาเรียกว่าเป็นการ เลือก leader นะครับ leader ของ องค์กร leader ของสังคม leader ของชุมชน หรือ leader ของ หน่วยงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ การที่พูดแบบนี้เนี่ยกำลังจะบอกว่าบางครั้งการที่เลือก leader เนี่ยคุณอาจจะอยู่ในหลายๆ position ก็ได้นะฮะเช่น คุณอาจจะเป็นคนในหมู่บ้านคนในชุมชนนั้นๆหรือบางครั้งในบริษัทเนี่ยคุณอาจจะมีโอกาสได้โหวตเพื่อที่จะเลือกใครขึ้นมาเป็นตัวแทนหรือบางครั้งในบริษัทเนี่ยคุณอาจจะกลายเป็นใครที่มีตำแหน่ง สูงและจำเป็นที่จะต้องเลือกบางคนขึ้นมาเป็น หัวหน้าของทีม ทีนี้ครับวันนี้เนี่ยผมก็ไปเจอกับบทความหนึ่งนะฮะที่ Harvard Business Review เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของการเลือก leader นะฮะหรือการจ้าง leader ที่เขาบอกว่าการที่เราจะเลือก leader นะฮะขึ้นมาเนี่ย เรา ไม่ควรดูที่ สิ่งที่เขาเคยทำ แต่เราควรดูในสิ่งที่เขาสามารถที่จะทำได้นะครับ หมายความว่ายังไงครับเล่าให้ฟังแบบนี้ครับเขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่า ในกรณีนี้ผมขอพูดในเวเดียวเลยแล้วกันนะเพื่อที่เราจะได้แบบพอเข้าใจก็คือเรื่องของการทำงานแล้วกันนะ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะ ให้รางวัลกับคนที่ทำงานได้ดีเนี่ยนะฮะโดยดูจาก สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะฮะ ไม่ได้มองที่สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะเราจะมองในสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตคือหมายความว่า เวลาที่ผ่านมา1ปี2ปี3ปีที่เขาทำงานมากับเราเนี่ย เราอาจจะรู้สึกว่าเขาทำงานดีเนาะเขาขยันเนาะเขา performance ดีมากเลยนะขยันมากทำงานเก่งมากรวดเร็วทำงานดีมากนี่คือ performance ของเขาที่ดีเราก็เลยจะให้เขาตอบแทนอาจจะเป็นโบนัสอาจจะเป็นการเลื่อนตำแหน่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะฮะก็จะเป็นการประเมินจากผลงานที่เกิดขึ้นในอดีตนั่นเองนะครับ ทั้งนี้เนี่ยนะครับ การที่เราให้รางวัลให้โบนัสให้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยถือว่ากับผลงานในอดีตเนี่ยก็เพื่อที่ว่าเราจะหวังว่าเขาจะทำได้ดีต่อไปในอนาคตนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วถามว่าผิดไหมนะฮะมันก็อาจจะไม่ผิดเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ 80% เลยนะของคนที่ มีอำนาจในการที่จะให้รางวัลหรือให้โบนัสเนี่ยนะครับเขาจะมองใน way นี้เลยว่า เขาจะมองที่ผลงานในอดีต แต่ในการเลือก leader หรือการเลือกผู้นำเนี่ยบางครั้ง ไม่สามารถที่จะมองเรื่องราวในอดีตอย่างเดียวได้นะครับ จริงอยู่นะครับว่าเขาอาจจะเป็นคนขยันเขาอาจจะเป็นคนเก่งเขาอาจจะเป็นคนที่ ทำงานรวดเร็ว performance ดีนะครับแต่การที่จะเลือกคนมาเป็น leader หรือมาเป็นผู้นำเนี่ยนะครับ แค่ performance อย่างเดียวยังไม่พอครับบทความนี้นะครับเขียนโดยคนที่ชื่อว่า Josh Bersin นะครับและโทมัสนะครับ ชัมมาโรนะครับ สองท่านนี้นะครับเขาเขียนขึ้นมาแล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสที่จะจำเป็นที่จะต้องเลือกคนนะครับ คนที่ดีที่สุดที่จะมาเป็นผู้นำได้เนี่ยนะครับ เราควรจะต้อง ตอบคำถาม3ข้อนี้ให้ได้ครับมีอะไรบ้างครับ อันแรกครับเขาบอกว่า คนที่เราจะเลือกขึ้นมาเนี่ยนะครับเขามี performance ที่ดีนะครับหรือมี skill ที่ดีพอที่จะเป็น leader หรือไม่นะครับ เอาล่ะนะฮะมันหมายความว่ายังไงครับคือเขาก็บอกตามที่ผมได้เกริ่นไปทีแรกนะฮะว่าโอเคการที่เรามองคนที่ performance การทำงานดีทำงานรวดเร็วเนี่ยมันอาจจะแค่ส่วนเดียวแต่ การที่เราต้องการคนที่จะเป็น leader เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของ performance มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของการทำงานนะครับแต่มันอาจจะเป็นเรื่องของ contribution บางอย่างนะครับคนเหล่านี้เนี่ยเขามี skill ในการที่จะ เป็นผู้ให้ นะครับกับคนอื่นๆหรือเปล่าเขามี skill ในการที่จะรวมกลุ่มคนให้เป็น กลุ่มเดียวกันไหมเป็นทีมเดียวกันไหมสามารถรวมใจคนไว้ด้วยกันได้หรือไม่นะครับคนเหล่านี้เป็นคนที่มี mindset มีความคิดที่อยากจะพาผองเพื่อนเดินทางไปด้วยกันข้างหน้าด้วยหรือไม่นะครับเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่มีคนรักเป็นคนที่สามารถที่จะนำทุกคนไปข้างหน้าได้หรือเปล่านะครับอันนี้คือ skill ที่สำคัญนะครับเพราะว่าบางคนที่ขยันทำงานเก่งเนี่ยนะฮะก็อาจจะไม่สามารถเป็น leader ได้นะครับเพราะว่าไม่มี skill เหล่านี้นะครับ ถัดมานะครับเขาก็ถามว่า คนที่คุณคิดว่าจะเลือกขึ้นมาเนี่ยนะครับเขา มีความสามารถที่ถูกวัด จากทางแค่ซอสเดียวหรือทางแค่แบบรูปแบบเดียวหรือเปล่านะครับเขาบอกว่าคนที่จะสามารถเป็น leader ได้เนี่ยต้องได้รับการยอมรับจากคน หมู่มากนะครับ คือทำให้คน หลายๆคนนะครับเวลาเขาประเมินแบบ360องศาหรืออะไรแบบนี้นะครับคนส่วนมากรู้สึกดีกับเขานะครับรู้สึกว่าเขาโอเคนะครับแต่ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการประเมินจากเพียงแค่คุณเพียงคนเดียวนะครับหรือแค่1หรือ2คนแค่นั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิด bias อะไรได้นะครับดังนั้นคนคนนี้นะครับจะต้องเป็นคนที่หลายๆคนให้การยอมรับว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่สามารถ เป็นที่รักและเป็นผู้ที่สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้นะครับ ข้อที่3ครับต้องถามครับว่าตัวคุณเนี่ยกำลังมองไปข้างหน้าหรือกำลังมองไปข้างหลังครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเราไม่ควรดูคนแค่ในอดีตในสิ่งที่เขาเคยทำมาเท่านั้นนะครับคนบางคนคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาแบบเฮ้ย เข้ากับองค์กรดี รู้จักกับทุกคนในองค์กรดี culture วัฒนธรรมไปด้วยกันกับองค์กรได้ดีนะครับแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะสามารถเป็น leader ที่ดีในอนาคตได้นะครับและ leader ที่ดีในอนาคตจะต้องเป็นคนนิสัยแบบไหนครับก็ต้องกลับมาถามตัวคุณก่อนครับว่าในอนาคตเนี่ยคุณต้องการให้ชุมชนสังคม community หรือบริษัทหรือแผนกของคุณเนี่ยนะครับมันเดินไปในทางไหนไม่แน่ทุกวันนี้บริษัทของคุณองค์กรของคุณชุมชนของคุณอาจจะอยู่ใน เป็นชุมชนที่ ชิลๆช้าๆไปเรื่อยๆแต่คุณรู้สึกว่าไม่ได้ละอีก2ปี3ปี5ปีข้างหน้าเนี่ย ชุมชนของคุณบริษัทของคุณมันจะต้อง speed และจะต้องเร็วและไม่แน่นะครับคนที่อาจจะเคยชินอยู่ใน culture เดิมๆแบบชิลๆเดิมๆก็อาจจะไม่เหมาะก็ได้ถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องเลือกใครบางคนที่หลุดหรือแปลกหรือ ไม่ได้คุ้นชินกับ culture เดิมๆนะครับเพื่อที่จะมารันเป็น leader คนใหม่ก็ได้นะครับทั้งนี้ก็ต้องดูที่วิสัยทัศน์ของคุณนะครับอย่างที่คำถามที่ ข้อ3ที่ถามก็คือว่าคุณกำลังมองไปข้างหลังหรือคุณกำลังมองไปข้างหน้ากันแน่นะครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณมองไปข้างหน้าแล้วมองแล้วว่าบริษัทของเราต้องเป็นแบบนี้ชุมชนของเราน่าจะเป็นแบบนี้ ไม่แน่ครับคนที่ คิดว่าดีก็อาจจะไม่ดีก็ได้นะครับ คนที่มาเป็น leader บางครั้งอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนที่เคยเป็น leader มาก่อนหรือเคยทำธุรกิจมาก่อนหรือเคยทำงานแบบนี้มาก่อนก็ได้นะครับในบทความนี้เขายกตัวอย่างของมาร์คซักเกอร์เบิร์กครับที่บอกว่าขณะมาร์คซักเกอร์เบิร์กเองเนี่ยตอนที่มาเป็น CEO เขาก็ไม่ได้เป็นนักธุรกิจมาก่อนแต่สุดท้ายเขาก็สามารถทำได้อย่างไรก็ตามครับผมก็ต้องแปลไว้นิดนึงนะเพราะว่ามาร์คซักเกอร์เบิร์กสตีฟจ็อบส์อะไรพวกนี้นี่ผมถือว่าเป็นแบบบุคคลพิเศษนะอาจจะยกตัวอย่างแค่เขาคนเดียวไม่ได้นะครับอย่างไรก็ตามก็อาจจะลองฟังบทความนี้นะแล้วก็ลองคิดดูนะครับในการที่จะเลือกผู้นำเลือก leader ในอนาคตต่อไปว่าเขามีความเหมาะสมหรือไม่โดยสำคัญหลักหัวใจสำคัญเลยก็คือการมองไปที่อนาคต มากกว่ามองที่อดีตครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ